การตัดสินใจออกจากค่ายค่ะคือยังไงคะ
ครับผม ก็จริงๆเราคุยกันมาสักพักแล้วกับพี่ปอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่แบบ
อ่าฮะ ปุ๊บปั๊บ
ใช่มันไม่ใช่เป็นการปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากลองทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพี่ปอนเขาสนับสนุนว่าแบบเออทำเลยเขาเป็นคนที่แบบคอยแบบช่วยเหลือผมมาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมีแบบรู้สึกว่าเราทำได้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
grooming คอยสนับสนุนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แสดงว่าเจก็ตัด
แต่แฟนคลับค่อนข้างที่จะตกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
กับสิ่งที่มันประกาศ
การที่เราประกาศขึ้นมาบนเวที
จริงๆมันดูแบบว่าออกจากค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ปกติครับมันไม่ได้มีอะไรแบบ
เออดูอิมแพค นะฮะ
มึง
ดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ
ที่เลือก
หรือว่าเป็นเพราะโฟกัสในการทำงานของเรามันต่างจากที่ของพี่ปอน
คือ มันไม่เชิงครับผมมันเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมอยากลองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง direction ต่างๆอยากลองวางด้วยตัวเองอย่างอะไรเงี้ยผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเออผมลองทำด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อ่าฮะ ให้น้องตอบถูกไม่งั้นจะมีปัญหาเป็นดราม่าอีก ให้น้องบอกให้จบแล้วจะไม่เป็นดราม่า
ที่เลือกวันนั้นที่เลือกพูดวันนั้นเพราะว่าอะไรน้องเจฟเพราะว่าคนอยู่เยอะด้วยไหมหรือยังไง
อืม
จริงๆใช่ก็จริงๆก็อยากจะแบบให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่รู้พร้อมกันเพราะมันเป็นการปิดฉากโชว์KinnPorsche
อืม
พอดีด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบการปิดฉากที่สมบูรณ์
คิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของซอมเจฟแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำจริงในเวลานั้นจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้ลองทำอะไร แบบเนี้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่ามันก็คุ้มดี
หรือเจี๊ยบจะโฟกัสเรื่องงานเพลงมากกว่างานแสดงเลยตัดสินใจที่จะ
หลังจากนี้
คือไม่เชิงงานเพลงผมโฟกัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยงานแสดงก็ยังมีอยู่แต่ว่าแค่อยากอย่างที่บอกคืออยากลองทำด้วยตัวเองอยากลองดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เองฮะ คือการออกมาดูแลตัวเองจะยากขึ้นไหมเจฟในการที่จะต้องไม่มีค่ายคอย support แล้วเนี่ย
มันก็ยากขึ้นนะครับ <laughs> มันยากขึ้นอยู่เพราะว่าเราก็มีทีมงานของเราเองที่แบบเลือกมาแล้วก็ มันมี process ข้างในที่เยอะมากๆในการวาง direction ของตัวเองก็ตามแล้วก็ในการรับงานเองก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมากผมชอบมาก
บอกแฟนๆได้ไหมรอ
อ้าวบอกแฟน
ฝากแฟนๆคลับ
ติดตามเจฟใน
คลับครับ
ที่ให้
เวอร์ชั่น
ครับผม
กำลังใจเราตลอด
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม JeffSatur นะฮะแล้วก็ Studio on Saturn นะครับผมแล้วก็ฝาก Warner Music Thailand ด้วยครับผม
อ่ะโอเค
โอ
โอ
เรียบร้อย
เค
เคค่ะ
เจฟแค่นี้แหละ